ก่อนแล้วก็แบบเข้าฝรั่งเศสอิตาลีแล้วก็ไปจบที่สวิตค่ะ
จริงๆเป็นแผนไปเที่ยว
แน่นมาก
ฉ่ำเลยอ่ะฉ่ำเลยค่ะ
เออ เขาก็คุณตอนไปแข่งรถอยู่แล้วก็เลยแผนยาวเลยไหมคะ
ก็ไปดูเขาไปดูตอนแข่งรถสองวันแล้วก็แยกกัน
ไปเที่ยว
เราต้องมีการให้กำลังใจกันด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ
อย่างเป็นทริปนี้เป็นไงบ้างคะเที่ยวยาว
อืม two in one ไงก็ก็เตรียมเตรียมทริปมาค่อนข้างนานค่ะแต่ว่าคือทริปบางทีเราเรา
ค่ะ
plan เอาไว้มันก็จะไม่เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบอากาศร้อนมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็จะเทบางที่ก็คือเปลี่ยนแผนกระทันหันอะไรเงี้ยค่ะพอเริ่มเปลี่ยนแผนกระทันหันมันก็เหมือนแบบ
อ๋อ
เอ๊ะพี่จุก พรุ่งนี้เราจะนอนไหนดี ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นครั้งแรกค่ะแต่ว่าก็เหมือนแบบทุกวันก็ตื่นมาก็ดูวันนี้นอนที่ไหนที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะเราเปลี่ยนแผนอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็ดีค่ะแล้วก็ที่นู่นก็สดชื่นก็ได้ไปเห็นอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
ไม่ได้เห็นมานานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทริปยุโรปยุโรปกี่วันนะเบ็ดเสร็จพี่นุ่น
รวมๆแล้วประมาณยี่สิบสามวัน
เกือบเดือนนะคะ
สามอาทิตย์บวกสอง <laughs> พยายามแบบว่าปลอบใจตัวเองอยู่
เออ
ก็อยากอยากอยากมีเวลาแบบเที่ยวนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า timing มันได้
คือไหนๆไปแล้วเงี้ยมันก็ก็อยากให้อยากให้ไปไปนานนิดนึงค่ะแล้วก็จริงๆตอนแรกคิดว่าละครจะปิดกล้องแล้วก็จะไปแล้วก็อยู่ยาวแต่ปรากฏยังไม่ปิดก็เหลืออีกประมาณสี่คิวค่ะก็ต้องนี่ดิกกลับมาก็ต้องเดี๋ยวต้องมารอถ่ายอีกสี่คิวที่
ค่ะ
ถ้าไม่ติดละครคือจะยาวกว่านี้
เหลือ
ยาวกว่านี้
ไหมคะ
ไม่ได้ <laughs> คุณตอนว่า
<laughs>
<laughs> ได้แค่นี้
จริงๆอยากให้แบบคุณตอนตามไปเที่ยวด้วยไหมคะหรือว่าแบบ
ก็อยากค่ะแต่ว่าพอดีเขาต้องกลับมาเพราะเขามีแข่งรถที่ที่เมืองไทย
อ่า
ค่ะแต่ตอนนี้เขาก็ไม่อยู่นะเมื่อคืนเขาก็บินไปที่เบลเยียมไปแข่งค่ะ
แต่คอน ค่ะ อ๋อ แต่คอนเทนต์แม่ก็ยังเซ็กพี่พี่นุ่นก็เซ็กซี่นะ
นะ
ริมหาดในทะเลเอยอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น summer อะเออ
เออ
นี่ขนาดเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนพลิกไปมาอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราต้องเตรียม
ตามอากาศ คือจริงๆเสื้อผ้าก็จะงงมากเพราะว่าอยู่ๆมีบางวันก็หนาว
ค่ะ อ่า
ก็ไม่ได้เตรียมไปอะไรเงี้ยหรือบางทีก็คือแบบคือเตรียมไป summer จ๋าก็ก็ไม่ได้ summer จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็เอาถ่ายรูปแป๊บนึงเอาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วขอใส่เสื้อยืดเงี้ยค่ะก็
อ่า
feel มันได้ไหมคะ
มี
summer ที่นู่นพอแบบแต่งเซ็กซี่ออกมา
ตามที่เห็นคือเหงื่อแตกมากนะของจริงอ่ะคือภาพอาจจะดูสวยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เพื่อคอนเทนต์เพื่อรูปที่สวยงามก็
ค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เอ่อช่วงนี้ที่นู่นคือมืดช้ามากแบบสามสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้
ยอม อืม ก็ยังแบบ
ย
ไอ้นี่อยู่
ใช่แล้วก็
รูปแน่นไหมครับยังลงหมดยังครับพี่
ยัง
ยังไม่หมดนะคะ
ยัง
ประทับใจประเทศไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆชอบทุกที่เพราะว่าแต่ละที่ก็ก็จะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าชอบสุดๆก็น่าจะเป็นธรรมชาติของที่สวิตค่ะ
ครับ ครับผมขออนุญาตถามถึงเรื่องสามีก็คือตอนนี้ที่ตอนผ่าตัดก็คือหายกลับมาแข่งรถได้สบายใจตามที่พี่นุ่นโอเคแล้วใช่ไหมครับพี่
พี่นุ่นบอก
ก็ก็ยังต้องคอยเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องคอยบริหารไปเรื่อยๆอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเห็นว่าพี่ตอนแบบว่าพอแบบถอดเฝือกปุ๊บก็ลงแข่งเลยพี่นุ่นกลัวไหมครับ
ไปเลย
คือจริงๆคุณหมอบอกว่าน่าจะต้องแบบสักแปดเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็พยายามดูแลตัวเองก็คือออกกำลังกายเบาๆแล้วก็ตามคำแนะนำของคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบผู้ชายเนอะเวลาถ้ามันถึงโอกาสที่จะแข่งแล้วอ่ะเขาก็ไม่อยากให้แบบโอกาสนี้มันหายไปอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้ไปต่างประเทศมาตั้งนานแล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่พี่
เคยคุยเคยคุยกันไหมคะว่าจะจะสักประมาณอายุเท่าไหร่ดีจะ
จะเบรกจะหยุด
ไม่เคยคุยเลย
แสดงว่าพี่จอนจะไม่หยุดผาดโผนไม่หยุดแข่งรถแน่นอน
คือมันเป็นความฝันของเขาแล้วเป็นสิ่งที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเราก็เราก็ปล่อยให้เขาทำเหมือนเหมือนเราเล่นละครก็ยังเล่นละครอยู่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ
ค่ะ อืม
แต่เราก็เป็นห่วงใช่ไหมพี่นุ่นจริงๆเราห่วงแบบห่วง
เป็นห่วงค่ะคือคือต้องบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยเนอะคือชีวิตมันก็แบบมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะก็ก็คือเวลาจะแข่งทีไรอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าขอให้ปลอดภัย
อ่า
ไม่ว่าจะยังไงคือขอให้ปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดมีเวลาเขาอยากให้เราไปเชียร์ข้างสนามบ่อยๆไหมคะ
ก็ถ้ามีโอกาสคืออยากไปด้วย
<laughs> ถือโอกาสเที่ยวด้วย
ใช่ใช่คือทุกที่จะชอบเป็นแบบนั้นก็คืออ่าอยู่เชียร์แล้วก็อาจจะอยู่เที่ยวต่ออะไรเงี้ยไหนๆก็ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างสวิตก็ไปบ่อยเหมือนกัน
ไม่ได้บ่อยมากค่ะไม่ได้บ่อย
อยากจะมีบ้างที่นู่นไหมคะแบบบรรยากาศมันได้
ก็คือเวลาเราไปทีอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเอ่ออาจจะเล็งว่าเอ้ยเราอยากไปทำอะไรหรือมีโอกาสจะทำอะไรต่อยอดธุรกิจหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
อืม
แล้วแล้วพอเล็งเห็นไหมครับพี่นุ่นหนูว่าน่าจะมีนะ
ก็ก็ ก็พอมีโอกาสบ้างแต่เราก็ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นมันจะมาถึงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคือไปเราไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออแล้วทริปนี้อิ่มไหมครับหรือว่ามีแผนทริปที่สองแล้วกับแก๊งเพื่อนๆพี่เจี๊ยบน้องเอมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ
<laughs> แต่มีมีชวนกันไหมไปปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ยพี่นุ่น
ยังไม่มีเดี๋ยวรอก่อน อืมคุยเหมือนกันคืออยากไป
เดี๋ยว
อยากไปเล่นไอซ์สเก็ตกัน
ที่
ที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องไปตอนหน้าหนาวเพราะว่าอยากไปแบบ
โอ้
lake ที่เป็นน้ำแข็ง
อ่า
มี back มี backdrop เป็นแบบภูเขาอะไรเงี้ยมีหิมะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อยากไปแต่ก็ยังไม่รู้มันเป็นแค่ฝันหรือเปล่า
คือมันก็จะตอบโจทย์นักสเก็ตของอย่างเรามาก
โอ้ นักสเก็ตนักสเก็ตสาว
ใช่ไม่ได้เอาเก่งเราเอาคอนเทนต์
โอเคเอาสวย
ใช่ใช่ใช่เอา
ซึ่งแบบว่าเราแล้ว
เอาสวย
สวย
ลองวาง timing ดูหรือยังคะพี่นุ่นว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่าแบบที่มันเล่นได้แล้วแบบ
คือถ้าช่วงหนาวหนาวอาจจะต้องเป็นมกรา
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ต้องรอให้น้ำแข็งเซ็ตตัวด้วย
อ่า
เราเราต้องเตรียมตัวยังไงคะ
มันเป็นธรรมชาติ
เราต้องคิดคอนเทนต์หรือเตรียมตัวอะไรไป
คือจริงๆก็ควรจะฝึกให้เก่งหน่อย
อ่าตอนนี้ก็แบบ
แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันเหมือนเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับมีอะไรไหมโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่นุ่น
ละครจะออกอากาศแล้วนะ
ถามสักนิดนึงก็ได้ครับพี่
ละครละคร
แล้วไอ้นี่
ค่ะ
teaser ปล่อยมาแล้วอืม
ใช่เพิ่งปล่อยมาเมื่อ
เข้าใจ
เป็นยังไงบ้างครับ
วานเลยค่ะ ก็
เจ็ด
ห่างหาย
ถึงต้องไป
จากละคร
ไปนานนะคะแล้วค่ะก็มาถึงเวลาของเราแล้วนะคะเข็มซ่อนปลายนะคะ
ของช่องวี ครับ
ก็ออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
เรา ต้องฟาดกับที่สาเลยไหมครับเพราะว่าแค่ที teaser ออกมามันดูแบบว่าต้องประชันเรื่อง
แคปชั่นก็เด็ดๆอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยพี่นุ่น
จริงๆเราไม่สู้ใครเราไม่สู้คนแต่ว่าก็เป็นเรื่องละครชีวิตนะถ้าถามนุ่นอะไรเงี้ยเป็นมุมมองที่แบบคือ
นิ่ง
แผลเราใหญ่เหลือเกินข้างในอะไรเงี้ยค่ะเราจะจัดการกับแผลนี้ยังไงกับกับกับคนรอบๆข้างกับคนใกล้ตัวกับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ติดตาม
ครับแล้วมันจะมีละครอื่นตามมาไหมครับเห็นว่ายูโรงยูโรที่พี่นุ่นปลื้มอะไรอย่างนี้จะได้มากอดเล่นกันไหมครับ
เพื่อนอยู่
<laughs>
<laughs> คือยูยูจะเป็นเพื่อนที่แบบไลฟ์กันแล้วก็แบบเล่น
เออ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยยูโร
อยู่อยู่
เป็นเพื่อน
อืม
เป็นเพื่อนไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนทุกคนเป็นเพื่อนหมดรุ่นเดียวกันหมดเลย
เออเห็นแบบว่ามีแบบส่งความคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างงี้พี่นุ่นแฟนๆก็เชียร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ยังไม่มีโอกาสที่ได้ที่ได้แบบเจอกันเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ดูในละครก่อน
อืม ทำไมถึงประทับใจในตัวน้องเขาครับยูโร
คือจริงๆทุกๆคนน่ารักหมดบูมเองด้วยแล้วก็แบบเอ่อก้าวด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนก็ก็จะมีความแตกต่างกันนะเนอะเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยูเขาก็จะขำๆไง
เออ เออ เออ
นางก็จะเต้นเต้นอะไรของนางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีแบบว่าอยากเล่นละครกับพี่นุ่นไหมครับ
ไม่รู้อ่ะต้องถามยู
อ่าถามถามอีกก็เหรอ
ต้องถามยูยังไง
เออ
เออ
ครับโอเคครับ
โอเค
ได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่นุ่น
ขอบคุณค่ะ